เกิดหยังขึ้นค่ะพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงกับไม่ทนนะคะ ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงทางด้านพี่อ๋อมแอ๋มละไมแสงทองแบบนี้ค่ะพี่น้องเกิดหยังขึ้นนะคะ เดี๋ยวสิเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ นี่ค่ะพี่น้องสำหรับก่อนหน้านี้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนจำได้บ่ค่ะนะคะ ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนหน้านี้น้องกะนี่ล่ะได้มีการเว้าขึ้นนะคะว่า อยากได้ชุดนะคะ คือจังทางด้านพี่อ๋อมแอ๋มวันเถาะแล้วทางด้านพี่อ๋อมแอมก็บอกว่าได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ตัดให้นะคะ แต่มีเงื่อนไขนะ เงื่อนไขก็คือว่าถ้าผู้ติดตามช่องพี่อ๋อมแอ๋มถึง หนึ่งแสน subscribe นะคะ จะตัดชุดให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง แล้วเรียกได้ว่าระบบน้องอุ๋งอิ๋งถึงกับไม่ทนนะคะ ได้มีการเข้าไปกดติดตามให้ช่องพี่อ๋อมแอ๋มกันรัวๆจนตอนนี้ได้แสนกว่าแล้วค่ะพี่น้องนะคะสำหรับพี่อ๋อมแอ๋มกะเฮ็ดตามสัญญา มื้อคืนนี้ได้มีการเอาสุดไปเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนะคะ เอาไปเบิ่งกันค่ะ
ชุดที่เคยให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าถ้าช่องพี่แหม่มครบหนึ่งแสน sub
อ่า
ตัดชุดให้น้องค่ะ อันนี้ก็ทำตามคำมั่นสัญญา
โอ้
พอดีให้เราใส่อันขึ้นบ้านใหม่
เออเออเออพอดีเลย
เดี๋ยวเอาชุดกับเขาก่อนตามคำมั่นสัญญา
เลยไปเซอร์ไพรส์ซ้ำเปิดประตูออกมาเห็นซ้ำไป
หนึ่งครบครบหนึ่งแสน sub ค่ะ
ว่าสิเซอร์ไพรส์เปิดประตูออกมาเห็นซ้ำ
ที่ตัดให้น้อง ขอบคุณค่ะ พอดีใส่ขึ้นบ้านใหม่เลย พอดีน้องจะออกฉากพอดี
เอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่ขึ้นบ้านในใช่ไหม
แม่นขึ้นบ้าน
แม่น ไปใส่กันไหมโอ้ย
การน้องขึ้นฉากพอดี
นะคะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับทางด้านพี่อ๋อมแอ๋มนะคะ ก็ได้ทำตามสัญญาแล้วเนาะพี่น้องหลายคนก็คือสิพากันรอคอยวันเถาะนะคะว่ามื้อใดนอพี่อ๋อมแอ๋มสิได้มีการเอาชุดไปให้ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งจังสิแม่ลืมสัญญาแล้วบ่นะคะหลายคนก็คือสิพากันคิดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพี่อ๋อมแอ๋มนี่ไม่เคยลืมเลยก็ได้มีการสั่งตัดนะคะแต่ว่าสุดๆหนึ่งนี่การที่ว่าสิตัดนี่บ่แม่นว่าปุบปับปุบปับได้เลยเด้ค่ะพี่น้องนะคะแล้วนี่ล่ะสำหรับมื้อคืนนี้ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้มีการเอาไปเซอร์ไพรส์ให้ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งวันเถาะอุ๋งอิ๋งได้เห็นกะยิ้มบ่หุบวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มีการนี่ล่ะขอบคุณทางด้านพี่อ๋อมแอ๋มไปนะคะแล้วก็ด้วยความที่แบบน้องต้องฟ้าวขึ้นฉากนำก็เลยบ่ได้แบบว่ามีเวลาเว้ากันหลายกว่านี้กับทางด้านพี่อ๋อมแอ๋มวันเถาะอุ๋งอิ๋งน้องต้องฟ้าวไปขึ้นฉากวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้ว สำหรับนี่แหละค่ะพี่น้อง เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงทางด้านพี่อ๋อมแอ๋มค่ะพี่น้องแล้วก็ได้มีการเอิ้นว่าโพสต์ส่งงานบันทอกนะคะนี่น้องก็บอกว่าส่งงานจ้านะคะลาขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าที่สนับสนุนลาทุกๆช่องทางเสมอมาลาขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ที่ฮักแพงเอ็นดูลาตั้งแต่มือแรกที่ลาก้าวเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงลาขอขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณมาไล่จากทีมเจ้าภาพ เอฟ ซี ราชบุรีพ่อวิทยาแม่นัดออนนะคะพ่อนัดนะคะพ่อ พ่อยันรงชัยนะคะพ่อกฤษดาวิทย์นะคะแม่ป้อมพ่อวรวุฒินะคะแม่ณัฐพรแม่รุ่งทิพย์พ่อบุญเกาหลีนะคะพ่ออภิศักดิ์และชุดสวยๆจากพี่อ๋อมแอ๋มละไมแสงทองนะคะลาขอให้พ่อพ่อแม่ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไสมาไสปลอดภัยเด้อจ้าละหากพ่อแม่ เอฟ ซี เด้อจ้าพันนะพี่น้องเป็นจังไดนี่ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งในมือนี้ก็ได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานเนาะพี่น้องเนาะคือว่าอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการโพสต์ส่งงานตลอดนั่นล่ะโพสต์ส่งงานนี่คือว่าเป็นการโพสต์ขอบคุณนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่ได้มีการเอิ้นว่ามาให้มาไล่หรือว่าได้มีการให้สิ่งของกับน้องจังซี่แม่น้องก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอบคุณทุกมื้อวันเถาะนี่แหละค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่แหละก็ได้มีการขอบคุณทางด้านพี่อ๋อมแอ๋มนำวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะที่ได้มีการตัดชุดสวยๆให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่อ๋อมแอ๋มก็บอกว่าพอดีเลยอุ๋งอิ๋งสิได้ใส่ขึ้นบ้านใหม่พันนะพี่น้องแอดมินก็มองว่าชุดนี้สวยมากๆแล้วถ้าอุ๋งอิ๋งได้ใส่ขึ้นบ้านใหม่อีหลีเนาะพี่น้องเนาะแอดมินมองว่าน้องต้องน่ารักมากๆแน่ๆนะคะแล้วก็เป็นชุดที่น้องอยากได้จังซี่ไหมคะพี่น้องน้องอยากได้แบบเป็นชุดไหมเป็นผ้าไหมจังซี่ล่ะนะคะพอพี่อ๋อมแอ๋มตัดให้แบบนี้โอ้อุ๋งอิ๋ง ดีใจคักนะคะแล้วเฮามารอเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งน้องสิใส่สุดนี้ของทางด้านพี่อ๋อมแอ๋มในมือใดเนาะพี่น้องเราถือว่าชุดสวยมากๆวันเถาะหลังจากที่ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งได้มีการออกมาโพสต์ขอบคุณพี่อ๋อมแอ๋มแบบนี้ค่ะพี่น้องพี่อ๋อมแอ๋มก็ได้มีการเข้ามาตอบกลับในคอมเมนต์นะคะว่า รอชมน้องใส่นะครับพันนะพี่น้องนี่มาเบิ่งความคิดเห็น เอฟ ซี ผู้นี้ก็บอกว่าชุดนี้สวยงามเรียบร้อยมากค่ะผู้นี้บอกว่าใส่ไปวัดทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะผู้นี้บอกว่าชุดนี้พี่อ๋อมแอ๋มตัดมาให้น้องสวยมากๆนะคะนี่ผู้นี้บอกว่าสวยๆนะคะแอดมินมองว่าเข้ากับอุ๋งอิ๋งมากๆนะคะกับเป็นชุดสีชมพูวันทอกับเป็นผ้าไหมเนาะพี่น้องเนาะเขาก็สิสังเกตตลอดพี่น้องว่า สำหรับชุดของพี่อ๋อมแอ๋มแต่ละชุดนี้นะคะมีแต่ชุดที่แบบงามๆก็เป็นผ้าไหมโดยส่วนมากเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นี่ล่ะอ่าเพิ่นเหมือนกับว่าสิได้มีการเฮ็ดแบรนด์ของเจ้าของบันเถาะแต่ว่าช่วงนี้ก็อ่าได้มาร้องเพลงนะคะได้นี่ล่ะเดินทางดูวันเถาะนะคะมีคิวการคิวงานดูวันเถาะแทบจะไม่มีเวลาได้บ้างเลยก็เลยอ่าเอิ้นว่าได้มีการหยุดทำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเจ้าของก็อ่าบ่ได้มีเวลาไปเบิ่งวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็อ่าถ้าคนที่อยากจะสนับสนุนนะคะอยากสิแบบเอิ้นว่าสั่งตัดกับพี่อ๋อมแอ๋มกะนี่ล่ะสามารถติดต่อพี่อ๋อมแอ๋มไปได้เนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่า ถ้า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เห็นชุดนี้ที่พี่อ๋อมแอ๋มได้มีการตัดให้อุ๋งอิ๋งแล้วเชื่อว่าหลายคนนี่ก็คือสิแบบพากันแห่สนับสนุนพี่อ๋อมแอ๋มกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะสุดตัดได้งามขนาดนี้เป็นไผไผก็อยากได้แม่นบ่คันเอาเชื่อว่า หลายคนพร้อมที่จะไปสนับสนุนทุกคนค่ะพี่น้องที่แบบ เอิ้นว่าได้อ่าเกี่ยวของกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็คิดดีทำดีกับน้องเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนจำได้บ่คะพี่น้องก่อนหน้านี้ตอนที่พี่อ๋อมแอ๋มกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะได้ไปทำการแสดงมินิคอนเสิร์ตอยู่ต่างประเทศแล้วพี่อ๋อมแอ๋มกับน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้อยู่ห้องเดียวกันค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าพี่อ๋อมแอ๋มนี่ดูแลอุ๋งอิ๋งได้ดีมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะเปรียบเสมือนแบบเป็นผู้ติดตามที่ดีอีกคนหนึ่งเลยวันเถาะนะคะเวลาอุ๋งอิ๋งน้องแบบต้องการให้ซอยหยังจังสีพี่อ๋อมแอ๋มก็พร้อมที่จะช่วยเสมอบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการเฮ็ดผมซอยจังสีถือหอดรองเท้าแบบจัดเตรียมรองเท้าให้น้องจังสีแหมบางครั้งก็ได้มีการเอาชุดให้อุ๋งอิ๋งใส่ด้วยจังสีล่ะนะคะคือว่า พร้อมที่จะแบ่งแบ่งปันพร้อมที่จะส่งมอบให้กับน้องสาวคนนี้จังสีแหมค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านพี่อ๋อมแอ๋มก็ได้มีการดูแล take care อุ๋งอิ๋งได้ดีมากๆพุ่นละนะคะถ้าไม่มีพี่อ๋อมแอ๋มคอยเบิงคอยแย่งอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะคะเชื่อว่า พอ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันเป็นห่วงอยู่แล้วแม่นบ่คันเอาแต่ว่านี่ละพอได้มีพี่อ๋อมแอ๋มอยู่แบบดูแลอุ๋งอิ๋งจังซี่หลายคนก็คือสิแบบหายห่วงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราได้เห็นแล้วนะคะว่าพี่อ๋อมแอ๋มแบบดูแลอุ๋งอิ๋งได้ดีจริงๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นก็สิมักแบบเอิ้นว่ามีการไลฟ์สดให้พ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งยามอยู่ในห้องกับน้องจังซี่ละนะคะนี่ล่ะอ่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันแห่เข้าไปกดติดตามแล้วก็เข้าไปสนับสนุนนะคะกดไลค์กดแชร์ให้คลิปของพี่อ๋อมแอ๋มกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะผู้ติดตามก็ได้แสนกว่าแล้วนะคะก็นี่ล่ะระบบอุ๋งอิ๋งนะคะถือว่าเล่นงานพี่อ๋อมแอ๋มเนาะพี่น้องเนาะเอาแล้วนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆวันถอสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็นี่ล่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนาะพี่น้องเนาะที่ได้มีการเอิ้นมาให้มาไล่หรือว่าสิให้สิ่งของอุ๋งอิ๋งเนาะก็ไม่ลืมบุญคุณทุกคนนั่นแหละก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอบคุณแบบนี้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ประมาณสวัสดีค่ะ